ไอ้ผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนานี่มันก็ไม่มีอย่างอื่นนะก็อย่างที่เคยพูดได้ฟังอยู่นั่นแหละต้องบำเพ็ญไตรลักษณะยานนี่ให้เกิดขึ้นในใจเสมอเสมอ,อมต้องให้เกิดความรู้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่นั้นนะ ทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งงาบทั้งละเอียดอย่างนี้นะต้องให้เห็นชัดด้วยด้วยปัญญาอยู่นั่นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีลักษณะสามประการนี่กํากับอยู่ด้วยมดเลยบรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ตลอดถึงเสียงถึงสี ต่างๆหมู่นี้นะ,ะสีดำสีแดงสีขาวสีเหลืองสีมุยสีอะไรหมู่นี้มันก็อาศัยรูปอันยำหยาบอันนี้แหละเป็นอยู่ท่านเรียกว่าอุปทายยูปแปลว่ารูปอาศัยเสียงต่างๆก็อาศัยรูปอันนี้ถ้ารูปอันนี้มีบาดตรงแล้วเสียงก็ดังไม่ได้เลยออย่างนี้แหละเราต้องพี่นาให้ละเอียดลงไป แต่คนเราก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังอู่บ่อยๆแล้วพอเราเห็นคนใดเนี่ยมีผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย่ยเขาว่านั่นเนี่ยอพอเห็นเขาขนั่นเกิดชอบใจขึ้นมาแล้วแมมคนนี้สวยผิวพรรณผุดผ่องจริงหน้าชมน่าเฉยจริงๆเพราะว่านี่เนี่ยแล้วก็เอาแล้วจิตแปรปวนไปแล้วแบบนี้นะะ่มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ่วงเข้าไปจริงๆนะมันก็ไม่น่ายินดีพอใจอะไรอเพราะว่าผิวพันุ์ที่เป็นสีเนื้อ,อสีแดงสีเหลืองอะไรปรากฏอยู่ตามร่างกายหรือบนใบหน้าอะไรหมู่นี้มันก็ล้วนแต่เป็นเลือดทั้งนั้นเลยนะวิง่งนะผู้ใดเลือดมันดีหน่อย อย่างนี้นะมันวิ่งไปได้สะดวกเลือดมันแล่นไปแล่นไปทั่วสารพางร่างกายเนี่ยไปได้สะดวกเนี่ยมันก็ทําให้ร่างกายพวกนั้นมีผิวพันธุผุดพองอหน้าตาแดงผิวพรรณตามแขนตามตัวตามอะไรพวกนี้ผุดพองนีนั่นแสดงว่าเลือดมันสม่าเสมอเลือดมันไม่เสียอ่ผู้ใด,ดเลือดจาง ผิวพันก็ไม่ค่อยพุดธพองเท่าไรไม่หน้า,หน,าหน้าผิวพันก็ไม่ค่อยแดงไม่ค่อยเปล่งปังเพราะว่าเลือดมันจางเนี่ยนั่นแหละอาศัยเลือดต่างหากนี้อันผิวพันเปล่งปังอันนี้นะนั้นแล้วก็เพ่งดูว่าอ้าวเลือดต่างหากนะรูว้ว่าเจ้าของไม่เที่ยงนั้นแนหะหมูนี้แล้วจะไปยินดียินได้อะไรกับมันนะ่ะ เพราะว่าเมื่อมันวิบัติลงไปแล้วมันไม่ใช่มันจะเปล่งปังอยู่นั้นตลอดไปนะผิวพรรณของคนเนมะื่อมันวิบัติลงไปแล้วก็สูบซีดแล้วเจ็บไข้ใดป่วยลงไปอแล้วมันมกระสูบซีดแล้วไอผิวพรรณที่เปล่งปังในก่อนนั้นก็หายไปไหนไม่รู้นี่อย่างนี้เราต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้นะนะเมื่อเราพิจารณาโดยอาศัยสมาธิเป็น เป็นพื้นฐานแล้วก็มาเจริญปัญญาไขควรอยู่ภายในนี่ให้มมากเอาไปมันก็เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงไตรลักษณะานาญานคือความรู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงมันก็ปรากฏญานที่สองรู้ว่าร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลําบากเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละญานที่สามก็ปรากฏว่าเพราะร่างกายนี่มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันจึงไม่ใช่ของเราก็ความจริงมันมีอย่างนี้นี่แล้วเพ่งพิจารณาให้เกิดความรู้ยิ่งขึ้นในสามลักษณะนี้เสมอเสมอแล้วก็มันไม่มีปัญหาอะไรนะ,ะมันก็คลายความรักความชังลงไปได้แต่ว่าต้องรู้อยู่ภายในนะเราจะส่งออกไปรู้อยู่ข้างนาอกไม่ได้ความต้องกำหนดรู้อยู่ภายในความรู้สึกอัน,นั้น เห็นความไม่เที่ยงก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้นเห็นความทุกข์ทนอในยากลำบากก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้นอย่างนี้นะเห็นความเป็นนัตตามไม่ใช่ตัวตนเขาก็เห็นอยู่ในความรู้อันนั้นอย่าไปส่งออกไปเห็นอยู่ข้างนอกนู่นไม่ไม่ได้เมื่อมันเห็นอยู่ในจิตใจอันเป็นปัจจุบันนั่นแล้วมันก็ตัดสินลงได้ เออจริงทุกสิ่งไม่เที่ยงทุกสิ่งเป็นทุกทนได้ยากจริงถ้าหากว่ามันเที่ยงมันจะไม่มันก็จะแตกจก,กดับหรือมันจะแปรผันหรือ,อนะี่ตัวเองตั้งปัญหาถามตัวเองตัวเองก็ตอบตัวเองไปเรื่อยๆตัวเองก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วนี่ความมันมันก็ไม่มีแหละความทุกข์ไม่มีเลย ทุกขังก็เป็น่าทนได้ยากนี้ทนได้ยากก็คือร่างกายอันนี้แหละถ้าเราลองไม่ไม่รับประทานอาหารสักสองสวันดูซิเนี่ยมันก็กระวนกระวายเนี่ยไฟถาดก็ร้อนไม่มีอาหารจะย่อยก็เผากระเพา,เพาะลำไส้ปวดท้องเนี่ยอเข้าไปแล้ววันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละทุกขังแปลว่าทนได้ยากมันก็มาจากความไม่เที่ยงนั้นเลยมันจึงทนได้ยากลําบากอย่างนั้นเนี่ย เราพิจารณาให้มันแจ่มแจ้งในใจอย่างนี้นะเสมอเสมอเลยอย่าไปนึกว่าเออเรารู้นั้นแหละอันนี้จังทุกฝังหนัาตาไม่จะเป็นต้องพิจรณาอะไรอีกหรอกเอออย่าไปเราต้องเพ่งเข้าไปภายในนุ่นเอาถ้าว่าเรารู้จริงๆลองไอ้ให้ใจมันยับยั้งอยู่ในภายในในปัจจุบันลองดูสิอย่างนี้นะถ้ามันรู้จริงๆอะ่ะมันอยู่ได้ไหมนี่นะ เออถ้ามันจิตมันยับยั้งอยู่ได้มันรู้อยู่ในปัจจุบันมันไม่คิดพุ่งสร้างไปทางอื่นอะไรอย่างนี้อ่าการพิจารณาลักษณะทั้งสามประการมันกระแจมแจ้งขึ้นมาจริงๆเลยแบบนี้อันนั้นก็เรียกว่ามันรู้แบบนี้นะมันรู้แล้วแบบนี้เมื่อไม่รักษาความรู้อันนั้นไ้มันก็เสื่อมได้เหมือนกันนะนี่มันเสื่อมดังนั้นแหละเมื่อเรารู้อย่างนั้นชัดแล้วจะ้ก็ต่อไปก็พยายามรักษาความรู้ชัดอันนั้น ไว้เสมอเสมอไปถ้าถ้ามันความรู้อัน้นมาค่อยถอยมันเสื่อมลงไปแล้วก็พยายามเพ่งพิจารณาให้มันรู้ยิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมอีกอ,อย่างนี้นะการพิจารณาตรัยลักณะญาณนนะ่ะมันจะยิ่งมันจะแก่กล้าขึ้นไปเพราะเ,รา,ะเราทําอยู่เราก็ทําอุบายแียบคายในใจอยู่เสมอเสมออย่างนี้แหละให้ฟากันเข้าใจ นี่แหละคนเรามันก็มาติดอยู่อัตตาคือตัวตนนี่เองเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นใดเมื่อมันมาถือมันว่ามีตัวมีตนแล้วนี่มันทําชั่วได้ทุกอย่างเลยบนนับนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อมันมีตัวมีตนเขาแล้วมันแข็งกระด้างนะแบน,นี้มันไม่กลัวบาปกลัวกรรมกลัวเอะไรเลยอะ่ะมันเป็นอย่างนั้นยังทําบาปได้ ผู้ที่ไม่ทำบาปนั่นะผู้ละบาปได้นั่นเขาว่าพิจารณาเห็นร่างกายนี้ไม่มีแก่นสารอะไรเลยมันมีเกิดขึ้นแล้วแปรปวนหมดเหตุปจัจจัยแล้วมันก็แตกดับทำลายลงเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะจะ,จะใช้ไปทำบาปทำไมนี่อย่างนี้ผู้มีปัญญามันก็สอนตนเข้าไปพิจารณาเข้าไปเห็นชัดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทำบาปนั่นแหละ เพราะผู้ไม่ทำบาปได้เด็ดขาดออกมาจริงๆก็คือภูละความเห็นว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่แหละละความเห็นอันนี้นะออกจากกิจใจให้ได้นะให้ความเห็นที่ว่าขันห้าไม่ใช่ตัวตนเราเขาเกิดขึ้นมาแทนขันอย่างนี้แล้วผู้นั้นจะไม่ทำบาปเด็ดขาดเลยอย่างพระโสดาบันอย่างนี้นะกเพราะท่านเห็น แจ้งในไตรลักษณะญาณในขันห้านี่แหละตามเป็นจริงด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคเพราะเหตุั้นพระสวดาบานจึงละบาปได้ขาดเด็ดไปเลยอนะมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นในการปฏิบัติธรรมของคุทธบริษัททั้งหลายก็ต้องมุ่งอย่างนั้นสิมุ่งให้มันพ้นจากอำนาจของบาปกรรมคมชั่วงต่างๆนี้นะ อย่าไปอย่าไปมุ่งไอ้มรคนิพพานนู่นทีทเดียวเลยดอกเอา้ามุ่งให้บาปกรรมความชั่วทั้งหลายมันระง,งับดับไปจากจิตใจนี่เพราะบางทีนะมันก็มีโกรธอยู่เงี้ยไม่มากก็น,น้อยนะนี่แหละเชื่อของบาปมันยังมีอยู่นี่ต้องให้เข้าใจดังนั้นบางทีมันก็มีโลภอยู่เห็น คนอื่นมีอะไรมีสิ่งของอะไรมากกว่าตนตนไม่มีก็อยากได้เพ่งเล็งอยู่นั่นแล้วอยากได้อันนี้นะความโลภอันส่วนละเอียดแต่ไม่ถึงกับไปจี้ไปปล้นไปแย่งเอาของเขาหรอกแต่ว่าในภายในใจมันอยากได้อยู่นั่นอยากได้ของเขามาเป็นของตัวนี่ลองพิสูจน์ดูมีไหมในใจของเราอย่างนี้ มันยังมีไหมเนี่พิสูจน์ให้รู้เช่นอย่างเป็นภิกษุสามเณรเนืออุปศวัติกาก็ตามหละเมื่อเห็นภิกษุรูปได้รูปหนึ่งมีเครื่องใช้ไม่สอยดีกว่าตัวอ,อย่างนี้นะได้รับอนุเคราะห์จากภูรคู่ใหญ่มากไอตัวนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็น,น้อยใจเนี่ยมีไหมให้ดูใจของเรา นั่นแหละที่มันเป็นทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าไอสิ่งของบางอย่างนั่นมันมีจำกัดอย่างนี้นะแล้วจะไม่สามารถที่จะแบ่งให้ทั่วถึงกันได้อย่างนี้นะแล้ววันนี้เมื่อเราพิจารณายเมื่อผู้ผู้ผู้หลักผู้เป็นหลักผู้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชา พิจารณาเห็นว่าผู้ใดได้ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มากผู้ใดได้ช่วยกิจการคณะสงค์ได้มากอย่างนี้นะมันก็ควรให้แก่ผู้นั้นยกย่องผู้นั้นไปก่อนอย่างนี้นะนี่มันก็เป็นอย่างนี้แหละการที่แต่คนเราทําอะไรลงไปแล้วมันมีเหตุผลเนะี่ยนักปราชญ์ทั้งหลายท่านทําอะไรมีเหตุผลแต่บรุชนเห็นนักปราชญ์ทำอะไรลงไปแล้วไม่รู้เหตุผลของท่านก็ไปยกโทษท่านก็มี หาว่าท่านลำเอียงอย่างนี้อย่างนั้นไปตะพฤทตะพือ,พอไอ้เช่นนีนะ้เราต้องเรียนรู้นะต้องเข้าใจเหตุผลเออถ้าจะพูดว่าถ้าสิ่งของอะไรมันมีมากพอจะแจกให้ทั่วถึงแล้วเพื่อนกักไว้เสียไม่ยอมแจกให้ทั่วถึงให้ไปได้วางหมู่วางพวกวางหมู่ไม่ได้อย่างนี้เออหน้าเพ่งเล็งอันนั้นนะหน้าวิวจารณ์กันอยู่ว่า ู้เป็นประมุขผู้เป็นหัวหน้าลำเอียงะจะว่าก็ถูกได้อันนั้นนะของมีควรจะแจกให้ทั่วถึงกันอยู่ไม่ไม่แจกให้ทั่วอย่างนี้นะควรํำหนิได้เลยอมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจเอาเมื่อเราทำความดีไปมากๆเข้าไปไม่เห็นแก่ไม่ไม่หวังผลตอบแทนอะไร เอาหน้าที่ของเรามีอย่างไรเราก็ทําไปอยู่อย่างนั้นนะใครจะให้อะไรก็ตามไม่ให้ก็ช่างหน้าที่เราจะต้องทําความดีอย่างนี้เราก็ต้องทําไปถ้าผู้ใดค้มหน้าทําความดีไปอย่างนั้นไม่ท้อไม่ถอยไอ้ผลแห่งความดีที่ผู้นั้นทําด้วยความจริงใจอย่างนี้มันก็ย่อมเกิดขึ้นนั่นแหละมันก็ย่อมวันดาลให้มีให้เป็นไปได้ มันเห็นผลมันหลอกเราจะไปชิงสุกก่อนห้ามการทําความดีนะเราทําไปทําไปเมื่อความดีแล้วนะมันเข้าขั้นแล้วมันสุกงอมเข้าไปแล้วนี่มันก็หล่นลงจากต้นมาแค่มันผลไม้ก็ดีได้บริโภคกันแหละมเป็นอย่างนั้นถ้ามันยังไม่สุกงอมมันก็ยังหล่นลงจากต้นไม่ได้ผลไม้นั่นนะอันนี้ฉันใดเหมือนกันเนี่ยการทําความดี ถ้าว่ายังมันยังไม่เข้าขั้นที่จะให้ผลเช่นนี้แล้วมันก็ยังให้ผลไม่ได้ให้เข้าใจอย่างที่นั่นแหละการแสดงธรรมนี่ย้ำเรื่องนี้ให้มากมากเพราะว่าคนมักจะลืมไม่ไม่เป็นไม่ได้พิจารณาเรื่องอย่างนี้ให้มากเลยเหตุนั้นน่ะมันถึงได้เกิดอิจฉาริษยาตาโลนกันต่างๆนั่นนานี่ไอ้ผู้ที่รู้เหตุประจันท์นี้ดี อย่างน้องครูเนี่ยตั้งแต่ยังหนุ่มอยู่โน่นนะอ้าวอ,อยู่กับหมู่กับเพื่อนปฏิบัติตครูบาอาจารย์อยู่อย่างนี้อาบางองค์บางท่านะครูบาอาจารย์กระสงเคาะด้วยเครื่องใช้ไม่สอยพิเศษเพื่อนได้มไอเราไม่ได้เราก็นึกว่าอ่าอไอเราทําความดียังไม่พอมันก็เป็นธรรมดาเลย เพื่อนได้ดีได้ดีเพื่อนก็ทําความดีได้มากกว่าเราเอาเราจะต้องค้มหน้าทําความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างนี้นะสอนตัวเองเข้าไปนี้ก็ตั้งหน้าทําความดีไปให้สม่ําเสมอไปเราไม่คิดว่าเอาใครได้รับสงคามมาคเคราะห์มากคนนั้นก็ทํำสิงานน่ะไม่เราไม่คิดอย่างนั้นเลยอเอา จะได้รับสงเคราะห์หรือไม่ได้รับสงเคราะห์อะไรจากใครก็ช่างหน้าที่กิจวัตรของเรามีอย่างนี้เราจะต้องทําอย่างนี้เช่นอุปชายวัดมีเรามีหน้าที่ปฏิบัติอุปชาอาจารย์เราก็ปฏิบัติไปอาจรรย์วัตดเราอยู่กับอาจารย์เราก็ปฏิบัติอาจารย์ไปอาจารย์จะให้อะไรไม่ให้อะไรก็ช่างแล้วกิจวัตรต่าง มืัวนี้มันมีหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องทำานะแล้วก็ต้องทำกันทั้งนั้นเลยเอมันเป็นอย่างนั้นเราจะไม่ไม่ต้องไม่ทิ้งให้คนนู้นทำคนนี้ทำนะใครเห็นว่าคนทำอย่างไรแล้วก็ลงมือทำไปเลยอย่างนี้เพราะว่าข้อว่าปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่เป็นของลึกล้ำมาจจะมองไม่เห็นเลยถ้าเอาใจใส่แล้วมองเห็นแน่นั่นแหละถ้าไม่เอาใจใส่มันก็มองไม่เห็นเลย ท่งใจไปทางอื่นมันจะรู้ได้ยังไงล่ะมันจะทําได้ยังไงอ่ะใจไปเพราะว่าขาวนอยู่กับเรื่องอื่นโน่นอย่างนี้นะไอเรื่องที่เป็นขิดจังวที่ควรทํานี่มันรู้ไม่ได้เลยมันก็ทําไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นให้ปากันเข้าใจการเราทําข้อวัดปฏิบัติอยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้ มันก็ให้นึกเสียว่าเหมือนกับเราอยู่ใกล้กับอปุปชาอาจารย์นั่นแหละถ้าจะมีอปุปชาอาจารย์อยู่ด้วยใกล้ชิดยังไงแต่ถ้าเราเกียจคร้านจะไม่ทําความเพียรไม่ทํากิจ,จวัตรการไหวพระภาวนาก็เอาแต่มันถ้าขี้คร้านแล้วก็ไม่ทําอย่างนี้นะแล้วเช่นนีนะ้มันจะไปเจริญได้ยังไงอ่ะเม้นมีจะอปุปชาแนะนําอยู่ทุกว่าทุกวันก็ตาม ถ้าตนไม่ทําแล้วมันก็เล้วเท่านั้นแหละก้าวหน้าไปไม่ได้เลยจิตใจอันนี้เนี่ยให้เข้าใจถึงว่าไม่มีอุปชาอาจารย์อยู่ด้วยแต่เมื่อเพื่อนให้ข้อวัดปฏิบัติเพื่อนแนะนําสั่งสอนแนวทางปฏิบัติอย่างนี้เราก็จำเอาไว้แล้วก็ลงมือปฏิบัติไปตามไปไม่ท้อไม่ถอยไม่พระมา จนว่าใจนะมันรวมลงได้มันสงบได้มันเยือกเย็นกิเลสอันหยาบช้าลามกไม่ครอบงำจิตใจอย่างนี้นะมันก็เห็นเออมันก็คล้ายๆกับกชาชาว่าอุปัชฌาอาจารย์อยู่ด้วยแหล้ว,วันนี้นะมันก็มีได้ความอุ่นใจนะดังที่พระพุทธเจ้าตัดแก่พระวักกะรินั่นนะี่ดูก่อนวักกะริผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราจะถาคตอืมอย่างนี้ท่าน ว่าคาริท่านก็พิจารณาลงไปจนได้เห็นแจ้งในธรรมของจริงนะ่ท่านจึงได้เห็นวนะ่าโอ้พระพุทธเจ้าก็คือธรรมของจริงนี่หนอความบริสุทธิ์นี่หนอต่อจากนั้นท่านก็ไป,ไปนั่งเหงนหน้าดูพระพุทธเจ้าแล้วว่านี่พราะเห็นพระพุทธเจ้าโดยธรรมแล้วนี้อทมนี่ทั้งหากทําให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะฉะนั้นเราจะ ดูพระพุทธเจ้าเราต้องดูที่ใจตัวเองบริสุทธิ์จากกิเลสบาปธรรมหรือ,อยังอ่ะอย่างนี้นะถ้าเห็นว่าจิตใจตัวบริสุทธิ์จากกิเลสบาปบาปธรรมอยู่นี่ก็เท่ากับว่าเห็นองค์พระพุทธเจ้าถ้าบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างนี่ก็เห็นได้เป็นบางเสี้ยวบางส่วนเห็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเลื่องมานะ่ะต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เพราะว่าอุปชาอาจารย์นี่เพื่อนก็มีภาระมากบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไปอย่างนี้เราพวกเป็นลูกศิษย์นี่ก็พยายามฝึกตนไปให้มันดีไปทรงธรรมทรงวินัยไว้ให้ได้แล้วเมื่อไม่มีครูอุปชาอาจารย์แล้วอย่างนี้เราพ็นลูกศิษย์ก็สืบททอดข้อวัดปฏิบัตินี่ไปก็เป็นประโยชน์ต่อเนื่องกันไป ต่อไปเบื้องหน้าเราก็จะเท่าแก่ชราเหมือนกับอุปชาอาจารย์นี่แหละว่างั้นเมื่อเวลาเรายังหนุ่มยังมีกําลังดีอยู่เราจะต้องทําความเพียรให้เข้มงวดกวดขันเข้าไปเึกใจให้มันหนักแน่นในธรรมในวินัยเข้าไปให้หนักแน่นในระเบียบแบบแผนต่างๆไม่ให้มันเบื่อหน่ายต่อ ข้อวัดปฏิบัติหรือแบบแผนอันดีงามต่างๆที่เราทำกันมาอย่างนี้อย่างที่แนะนำมาแล้วเรื่องการขบชันนี่ก็สำคัญอันนั้นอย่าอย่าให้พระแห่งอื่นซึ่งเพื่อนมาพักด้วยนี่นะเราจะไม่เห็นความเหลวไหลาการขบการชันของเราเงี้ยไม่สมควรนะต้องรักษาจัญยามารยาทให้ดี ไม่ควรที่จะไปทำอะไรเกะกะละลานไปทั่วต้องรักษาความสงบให้ได้ต้องสงบสงบเยี่ยมพูดกันก็จะไปพูดเสียงดังในในทินที่ไม่ควรพูดนะนั่นหนละไอ้พูดเสียงดังนี่อ,อย่างเช่นว่าเราอยู่ห่างกันพูดกันไม่ค่อได้ยินเท่าไหร่ถ้าพูดเบาก็ไม่ได้ยินอย่างนี้แล้วก็พูด ดังๆขึ้นหน่อยพอให้มันได้ยินกันนะอย่างนี้แต่ถ้าอยู่ใกล้กันนี่ก็ไม่จำเป็นต้อตัวไปพ่นวาจาเอาไปดังเอาเสียคือกล้องไปอย่างนี้นะมันไม่ถูกกับเรื่องสมณะเพศสมณะแปลว่าผู้สงบระง,งับอย่างนี้นะเนี่ยก็ฟังเอาสิถ้าเราไปพูดอโรงชงเชง ไปดังสนั่นวันไหวเียงนั้นมันไม่ใช่แลลวมันไม่ใช่ผู้สงบระงับอ่ามันเป็นงั้นแสดงว่าจิตใจนั้นมันไม่สงบแหละมันจึงแสดงออกมาทางกายทางวาจาอมันมันมันสอมันสอให้เห็นได้อมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นให้พากันพิจารณาจิตใจตัวเองนี่แหละรักษาจิตดวงนี้ไว้ให้ได้ การที่เราทําข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั่นก็ <c oughs> เพื่อให้ใจมันจดจ่ออยู่ในข้อปฏิบัติจะให้มันส่งออกไปทางอื่นทางไกลนี่มันก็เป็นอุบายวิธีฝึกกิจอย่างหนึ่งนะการทำกิจวัตดนี่นะให้เข้าใจแล้วก็ทำใหต้ตรงตามเวลาด้วยออย่าไปอืดอาดยืดยาดอย่างเช่นมาทํามะธรรมะอย่างนี้นะไม่ควรนะที่จะให้มันเลยเวลาไป เราก,ก็ทุกคนต้องรู้เวลาอยู่นี่พอได้ยินเสียงะระฆังแล้วนี่ก็รีบเตรียมตัวอย่างนี้นะถ้าเราเอาใจใส่จริงจังนะแต่คนที่ไม่เอาใจใส่ได้ยินเสียงะระฆังก็เฉยแต่ทำโน่นทํานี่ไปอย่างนี้จนถึงเวลานมนานแลวจึงค่อยมาเนมานาเพื่อนวมกันอยู่สราหมดแล้วไอ้ตัวเองเนี่ยโกยโกยมาทีหลังอย่างนี้ ไอ้น,นี่มันไม่ไม่ดีเนะอย่าไปทำนะนิสัยอย่างนี้อย่าไปฝึกอยู่ที่ไหนไม่มีใครเขายินดีด้วยหรอกนิสัยแบบนั้นนะอน,นี้แหละให้เข้าใจเมื่อเราอยู่กับหมู่แล้วมันต้องทำอะไรต้องให้มันแสดงความพร้อมเพียงกันให้มันปรากฏเมื่อเรามีความพร้อมเพียงกันอย่างนี้ความรังเกียจกันมันก็ไม่มีแล้ววันนี้นะมันก็ชื่นชมยินดีต่อกันอะไรกันแหละอ่า อานัดกันเวลาไหนอย่างนี้ก็ต้องทําเวลาให้มันทันกับเวลาต้องไปให้มันทันกับเวลาอย่างนี้นะฝึกตนไปอย่างนี้ผู้ใดยังล่าหลังอยู่นี่ก็ให้ตื่นตัววันนี้นะฝึกตนอ,อย่าไปถือเอาความชอบใจของตนเป็นใหญ่มันไม่ได้ไม่ได้การไปถือเอาความชอบใจของตัวเป็นใหญ่นอเ,อเ,เ,น,ญเ,เนี่ยมิจฉาสมกิเลส ให้หนาแน่นขึ้นไปทั้งนั้นเลยให้เข้าใจมันต้องเอาระเบียบเป็นประมาณนะเอาเป็นเอาระเบียบเป็นเครื่องฝึกตัวเองอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเอาละเราจะตั้งใจทำอะไรให้มันทันกับเวลาเวลาหอมเป็นระเบียบเราจะสามาคีกับหมู่กับเพื่อนเราก็เป็นนักบวดผู้หวัง ความพ้นทุกข์พ้นภัยผู้หนึ่งไม่ใช่เราบวชเล่นบวชลองบวชคลองประเวณีบวชหนีสงสารบวชผานเข้าสุขอย่างที่ท่านกล่าวไว้นั่นไม่ใช่อย่างนั้นนี่ว่างั้นเราบวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์จริงๆนี่เราจรึงได้มาอยู่ในป่าเขาลำนาภัยอย่างนี้ก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้แหละเรื่องมันนะมันก็มันก็ทำความดีได้แต่วันนี้มันทำข้อว่าปฏิบัติทันกับเวลามเวลาได้ อย่างเช่นหัวลุ่งอันนี้ก็เคยเตือนแล้วก่อนนอนอธิษฐานใจไว้ให้เรานอนนี่เราจะไม่นอนเพื่อความสุขสนุกสนานเรานอ,นอนเพื่อพักผ่อนร่างกายตามธรรมชาติเท่านั้นแล้วเมื่อตื่นขึ้นรู้สึกตัวแล้วเราจะรีบลุกขึ้นทำความเพียร แต่ละ,ละการที่ฐานใจไหว้ขออำนาจคุณพัตนายไตยบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้อขอให้ข้าพระเจ้านี้ได้ตื่นทันกับเวลาทำกิจวัตรส่วน